นี่นี่ นี่นี่ พอได้อยู่นะ พอได้อยู่นะจ๊ะนี่ สองดอกจ้ะไปต่อ ว้ายไปต่อ นี่จ้ะ เลาะไปเลาะมานะจ๊ะเลาะไปเลาะมา เพื่อนๆมา นี่แหละ ลาบเห็ดยังแซ่บนะตะมุตะมิอย่างเงี้ยจ้ะ ไปเก็บลูกบูแบร์มานะจ๊ะ นี่ปล่อยปล่อยเขาไว้เป็นเชื้อนะ ปล่อยเขาไว้เป็นเชื้อ เห็นอะไรไหม จ้ะ อืม นี่จ้ะไป ว้ายนี่นี่ เพื่อนๆว่าจะว่าจะปิดกล่องปิดกล่องปิดไม่ได้สักทีนึง นี่ดู action เรื่อยนะ action เรื่อย ว้ายขายาวด้วยดู ขายาวด้วย กบ นี่ จะปิดกล้องได้ไง อย่างเยอะนะโตจะโต นี่ ได้อยู่นะ นี่ขาอุบอวบดู ไม่เก็บได้ไงขาอวบขนาดนี้ นางงามยังอาย ขาใหญ่ เรียวไซส์นะ เดี๋ยวเก็บกันเดี๋ยวนี้ยับ นี่เดี๋ยว อุ้ยอันนู้นหลุดแล้ว นี่จ้ะ อันเล็กไหลก็ไม่เก็บเนาะ แล้วก็เอาแต่ อันตะมุตะมิอันนี้เนาะ พอกิน นี่ เก็บเก็บเก็บ ไปต่อจ้ะ ไปต่อไม่ไหวแล้วต่อเลย ว้ายขา ขาใหญ่ ขาเรียวไซส์จ้ะ เพื่อนๆจ๋า เรียวไซส์เรียวไซส์ beauty ดู เรียวไซส์ beauty Real size beauty ของแท้ ต่อ นี่ค่อยๆอืมเรียวไซส์หลุดละหลุดละ หลุดละหลุดละ อืม นี่ real size beauty ต่อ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  นี่จ้ะ เล็กๆแต่ขาเขาอวบ แล้วก็ใหญ่นะคะถึงเก็บ ดู Real size beauty จ้านี่ ดู นี่นี่นี่ นี่ นี่ โอ้ย ขอ ขอเห็ดฉัน นี่จ้ะ พอได้ไหม ได้อยู่นะ นี่จ้า มันเจออีกแล้ว นี่ ไอ้พวกนี้ เก็บไว้ก่อนเนาะ โห เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เอาเท่าที่เอาได้ก่อนเนาะ นี่จ้ะ วาย อันนี้หลุดนะ หลุดมือ หลุดตามมือมา อืม พวกนี้ก็เดี๋ยวปล่อยเขาไว้ก่อนเนาะ เอาแค่นี้ก่อน นี่จ้ะ อ่อมกำลังมันนะจ๊ะของไอ้เล็กๆพวกนี้ แต่รอยสองสามวันมาเก็บกำลังดีจ้ะ นี่ เนี่ยจ้ะ เต็มไปหมดเลยนี่ ลูกเล็กเด็กแดง แมนมดจ้ะนี่ ดู อ่ะ ไหนๆเคลียร์แล้ว ดูจ้ะ นี่ดูเพื่อนๆ นี่จ้ะ โอ้ยต้องเอาลาเขาออกนะ นู่นอีก นี่ดู จะให้ตัดใจไปได้ยังไงเพื่อนๆ ดู นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย นะจ๊ะ ธรรมชาติบำบัดนะจ๊ะ บำบัดทั้งกายทั้งใจทั้งสุขภาพดู อุ้ยนะ ขอโทษนะคะ <laughs> ดีใจหลาย ไปต่ออย่ารอช้าจ้ะ นี่ ไม่เล็กนะจ๊ะ ไม่เล็ก ดู ขายาวด้วยเพื่อนๆ อันนี้ไม่ใช่ real size beauty นะคะ อันนี้นางงาม อันนี้นางงาม นี่นี่ ดู ดู ตอนแรกว่าอีกสองสามวันจะมาเก็บ นี่จ้ะ ดู ดูญาติเขา อืม อ่ะ งั้นเราเก็บแค่ บางอันเนาะ อ่ะ อันนี้ อืม ดูค่ะ อ่ะ พยายาม เก็บขาเขายาวใหญ่ๆนะคะยาวนี่ ดูนี่อีกเก็บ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 ไว้ก่อน ว้ายนี่ นี่ญาติเขาอีกเต็มเลยค่ะ อุ้ย เราดอกที่ อวบก่อนเนาะ นี่ อืมกลุ่มเดียว กลุ่มเดียว ปาดนี่นี่ นี่ นี่ ปาดเลอะเลอะเลอะ เธอมีอีกไหมยังไม่จบยังไม่จบโอ้ อืม อะไรจะขนาดนั้น
มากกว่าฝั่งนู้นอีก
ยังไม่จบ ยังไงเธอเธอกับฉันยังไม่จบใช่ไหม อืม นี่จ้ะนางงามจักรวาล ขาเขาจะยาวจะใหญ่ดูจ้ะเพื่อนๆอยู่ใต้หญ้า อยู่ใต้หญ้าดูใต้หญ้า โอ้ยไปทำความสะอาดเอาที่หลัง ขอเก็บ นี่นี่ก่อน ดู มันอยู่ข้างใต้ค่ะเพื่อน อืมดู ยิ่งคุยยิ่งเจอนะ ขาเขายาวจ้ะ ขาเขายาว เหมือนเขาอยากจะโผล่มาให้ให้พ้นเอ่อ ให้พ้นพวกเอ่อ ต้นหญ้านะคะแต่ว่าเขาก็ ทำได้เท่าที่ทำนะนะ เอ่อขี้ เราเวลาเราตัดพวกขี้ดินพวกอะไรพวกนี้เราเอากลับมาคืนคืนสู่ธรรมชาตินะ คือว่าเรามาเทกลับคืนสู่ธรรมชาติ เห็นอย่างนี้เรา เราก็รักธรรมชาตินะ นี่จ้ะดู นี่ ไปต่ออย่ารอช้าเลยจ้าเก็บต่อเก็บต่อ นี่จ้าว้ายนี่ โดนเขาอีก ดูไปโดนเขานะคะ จ้าเพื่อนๆ โอ้ย ข้างทาง อันไหนเล็กนุ่นก็เก็บไปก่อนเนาะ ตอนนี้เยอะแล้ว เอาแต่ที่อวบๆนะ อย่างเงี้ยอย่างงี้ก็เก็บไว้นะคะ นี่เราเก็บนี้ นี่มันมีอีกนะ อยู่ใต้หญ้าแต่ว่าเราก็เก็บไปก่อน เดี๋ยวมีไฮไลท์นี่ ดู โอ้ยเชื้อตรงนี้เต็มเลย นู่นอีกนะจ๊ะ อันนี้ยังเล็กอยู่นะ ดูจ้ะ ไม่เล็กนะใหญ่
เก็บเห็ดได้ฝั่งนี้
<laughs> นี่จ้ะ นี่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  วาย
มีการขายวัดระวัง
นี่ นี่วายนี่เพื่อนๆหนักไปใหญ่อีก เอานี่ก่อนเนาะ โอ้ หลายดอกอยู่เด้ อืม นี่ นี่
วิ่งเร็วก็ยิ่งเจอเลย
นี่จ้า แบบ ไปต่อจ้ะนี่นี่ ดูดู ดูเขาขึ้น ดูเขาขึ้นโอ้ยดูนางงามเขาขึ้น นางงามเขาขึ้นจ้ะ นางงาม ดู ว้าย สุดยอด นางงามมากจ้ะ นางงามมาก สวยมากแต่เห็นอยู่นะ เออ โอเคนะจ๊ะ ไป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  งามงามมาก
ตัดไปรุดเลยแถว
อืม
นี่
โอ้ยเข้าไปข้างในเราไอ้เขาก็ไม่ได้นี่เขาก็ออกกำลังไม่ได้
มันหนักเต็มเลย
ก็มาเก็บสิ
เขา แต่เขาก็ต้อง
อ๋อใช่ใช่นี่เพื่อนเพื่อน นี่ นี่จ้ะ อืมอีกสองดอกนี่ดู อีกสองว้ายไม่ใช่อีกสองดอกดิเพื่อนๆโอ้ยเนาะ มันไม่ใช่สองดอกดิ ว้าย ดูมันมากกว่าสอง โอ้ยอันไหน มีเจ้าของแล้วเราก็ปล่อยนะจ๊ะ
ก็อยู่นี่แล้วก็พอแล้วนะ
ไป คลิปนี้ยังไงก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ